สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้จะพามาเก็บสตรอเบอรี่ยามเช้าแล้วก็ไม่เช้ามากเนาะแต่เช้าที่ไทยนั่นแหละ พอดีหุงข้าวไว้เนาะข้าวยังไม่สุก นะ หิวข้าวแต่ว่ายังไม่สุกก็เลยฆ่าเวลาด้วยการมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์เอจิโกะ เอจิโกะฮิเมะ นี่แต่ว่ามันเป็นช่วงแบบท้ายๆแล้วล่ะไม่ค่อยมีเมื่อวานลุงมาเก็บไปกิน ผักชีนะคะเริ่มสวยแล้วค่ะ อันนี้หว่านเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ที่ปลูกเอาเมล็ดลงค่ะก็เริ่มสวยแล้ว ทางนู้นเป็นแบบว่า เพาะลงถาดค่ะ มันเน่านะเพื่อนเน่า ฝนตก เสียดายเนาะ โอ้โห เป็นไงบ้างแล้วสตรอเบอรี่ แดงๆนะคะแยมก็ทำไปแล้ว รอบนี้จะเก็บกินอย่างเดียวเลยเพราะว่า แยมทำไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องการทำอีกนะคะ เอ้ยไม่มีอ่ะ เก็บเลยจ้า แบบนี้ไปกินพริกเกลือแซ่บนะคะ นี่จ้ะ โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก ยังโชคดีเจอลูกใหญ่อยู่ ยังมีอยู่จ้ะ พอได้แบบแก้เปรี้ยวปากนะคะ อะไรจ้ะเพื่อนๆพอได้กินนะคะ ก่อนมันจะวาย เราก็ เก็บ จะให้ดูเพื่อนๆดูผักหนามตอนโตนะคะ นี่คือผักทาระตอน ที่ เรา เก็บแล้วมันนี่คือต้นทาระหรือต้นผักหนามที่คนไทยเรียก ตอนที่หลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านมานี่เดือนมิถุนาแล้วเนาะ1 มิถุนานี่ค่ะใบออกเขียวขจี ปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไร ผิดปกติตรงไหนนะมีเพื่อนๆแอบกังวลว่า มันจะ โตไหมไปหักมันอะไรเงี้ยนี่ค่ะ เขียวขจีนะนี่เป็นปกตินะ เพราะคนญี่ปุ่นเขาก็กิน แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้นอุโดะนะคะ นี่ อุโดะแล้วก็ผักหนามเห็นไหมคะ เขียวจีร่มรื่นมีต้นอ่อนด้วยเดี๋ยว ต้อง ย้ายไปปลูกที่อื่นนะคะอูโดะค่ะลุงเอามาปลูกตรงนี้เนาะแบบใหญ่มาก ชีนี่ก็เดี๋ยวรอให้โตกันหน่อย โตกันนี้หน่อยค่ะ พามาเก็บอันนี้ต่อจ้ะ นี่คือถั่วลันเตาหวานนะคะ อร่อย ช่วงนี้ต้องรีบเก็บเลยเพราะว่า มันจะแก่กินไม่ทัน ลุงตกใจว่าการกินดิบได้ไงได้นะคะ แต่ว่ามันจะเหม็นเขียวถ้าคนไม่ชอบก็ ไม่น่าจะได้นะ ก็ เทคนิคการปลูกให้ดก นี่เพื่อน หลุมหนึ่งปลูกไปเลย5 เม็ดขึ้นไปนะคะแบบของแม่ย่าเนี่ยค่ะ ดูดก เก็บกินไม่ทันประหยัดพื้นที่เลยนะคะ ปลูกแตงเรายังไม่ได้ปลูกเลยค่ะคือแกให้ต้นกล้ามาแต่ว่า เรายังไม่มีเวลาว่างปลูกค่ะวันนี้แหละจะปลูก เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน นี่เก็บไปนี่ก่อน เก็บถั่วลันเตากันจ้ะ นี่นะคะ มีส่วนที่ออกดอกแล้วก็ค่อยๆทยอยลูกเล็ก ๆ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆมาเก็บกินเรื่อยๆ นี่ค่ะ วันนี้ได้ นี่นะคะกะละมังหนึ่งพอได้กินวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าบ้านก่อนค่ะ วันนี้ก็อากาศเริ่มตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นหน้าฝนก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้พายุไต้ฝุ่นหมายเลข2ก็จะมาที่ น่าจะมาที่แถวโอกินาวานะคะ ไม่น่าจะมาถึงแถว บ้านการนะคะการอยู่จังหวัดนิกาตะนะคะอยู่เกาะฮอนชูฝั่งตะวันตกค่ะ ออกไปทางเหนือของโตเกียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับเหนือมากนะคะ ก็มาประมาณ 400 กิโลนะ 400 กิโลเมตรนะคะ ถ้านั่งรถไฟด่วนชินคังเซ็นก็ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ราคาประมาณ 8,000 เยน แต่ถ้านั่งรถบัสดีกว่านะ เทียบง่ายดีก็ประมาณ 5 ชั่วโมงนะ ถ้าเทียบเป็นบ้านเราก็น่าจะประมาณโคราชนะ โคราชบุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ หรือชุมพรอะไรเงี้ยนะค่ะ ก็แต่ว่าการจะออกอยู่ไปทางเหนือๆหน่อย ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็น่าจะประมาณอะไรอะสุโขทัยคือกลางตอนบนอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะ นี่ค่ะ เทียบให้ดูง่ายๆเนาะก็ค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาเก็บใหม่ว่า ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรผักก็ยังไม่ได้เติบโตอะไรมากมายนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของการปลูกน่าจะเริ่มปลูกให้หมดช่วงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าอย่างพวกกินผลเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะคะ ต้องรีบปลูกแต่ว่าพวกผักกินใบก็ยังปลูกได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย